สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ก็ กลับมาพบกับพวกเรานะฮะเสาร์อาทิตย์นะครับ
ครับ
ในบ่ายๆอย่างนี้กับพวกเราคุยเรื่องราวของข่าวบ่ายคลายเครียดนะ
เบ ข่าวบ่ายคลายเครียดข่าวชาวบ้านชาวบ้าน
ปกติก็จะนั่งกัน3คนฮะวันนี้เกิดเขาเรียกอุบัติเหตุ
คุณกล้วย
พี่กล้วยไม่น่าเลยนะครับผมไม่น่าจะเกิดเรื่องราวแบบนี้กับพี่กล้วยได้นะฮะผม
เอ้า เอามันเป็นยังไงอะ
ก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับ
เฮ้ย
ครอบครัวพี่กล้วยด้วยนะฮะ เนื่องจากว่าพี่กล้วย
มันเป็นยังไง
หลับ แล้วก็ตื่นสายครับ
โอ้โถ
ก็เลยมาไม่ได้
แม่พูด แม่ถ้าพูดซะอย่างกับโอ้โหเกิดอุบัติเหตุอะไรร้ายแรง
คื อพี่ชายของเราเนี่ยคือพี่กล้วยนะ แกก็งานเยอะเนาะช่วงนี้เนาะก็เล่นเป็นมีหนังมีละครมีซิทคอม
งานเยอะเดินช่วงนี้ มีหนังมีละครแล้วก็มีใช่
เป็นหลวงพ่อเป็นพระเป็นอาเจกเป็นอาตีเยอะแยะไปหมดเลย
โอ้เป็นหลายอย่าง
ก็คงจะลืมคือลืมเช็คว่าวันไหนเป็นวันอะไรนะฮะทำงานดึกกันเลย
ครับ โทรมาบอกโอ้ยตาย
วันนี้ตื่นสายจริงๆนึกขึ้นได้ว่าผมลืมว่าวันนี้เป็นวันเสาร์เขาบอกงี้ขอโทษทีเอานะฮะเดี๋ยวพอมาลุ้นกันว่าช่วงที่2เบรกที่2พี่กล้วยจะมาทันไหมหรือใครจะมาแทน
วันเสาร์ มันต้องมีคนมาคนหนึ่งแต่ยังไม่รู้ว่าใคร
ผมเองก็ต้องขออภัยนะฮะหายไป2เสาร์ด้วยกันนะครับ2เสาร์2อาทิตย์ด้วยกันเนื่องจากมีละครคิวโดดเข้ามาแล้วก็นานๆเราจะมีละครทีเราก็ดีใจเนาะก็เลยถ่ายละครซะ ตอนนี้หมดแล้วไม่มีใครจ้างแล้วคราวนี้ รอลุ้นกันต่อ <laughs> รอลุ้นกันก็ต้องมารอลุ้นกันต่อนะครับ
เออ มันก็
ก็ดีเหมือนกันพอเราไปถ่ายละครเราไปในป่าในดงนะพี่ยอด
ใช่ เราจะได้เจออะไรหลายๆอย่าง
ได้เจอหลายๆอย่างไปอยู่กับชาวบ้านไปอยู่ในที่กันดารชาวบ้านเขามองยังไงบางคนเขาก็ได้ดูเรานะ
อ่า ใช่ บางคนเขาก็ดู
ก็ดีก็แปลกใจนะว่าโอ้โหเรตติ้งดีนี่นะฟ้าวันใหม่ของเราเนี่ยมีคนมาทักมาถ่ายทานข่าวสนุกนะ ทำไมพี่ยอดต้องทำหัวใสใส่กล้องด้วยอะไรเงี้ย <laughs> มีแต่
<laughs> เสียดายไปไม่ทัน
ฮะ
ถ้าไปทันผมบวชไปแล้วเนี่ย ก็บวชที่วัดสวนโมกไง
โอ้เขามีบวชกันเนาะ
บวช50 กว่าองค์
50 กว่ารูปนะครับก็เป็นการบวชถวาย
ครับ
เป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเราเนี่ยนะครับ
ในหลวง ครับ
ก็เยอะแยะนะฮะที่2 วันผ่านมาหลังจากนู่นนะตั้งแต่ช่วงเขาถอนข้าวโพดกันถอนถั่วกัน
เออ <laughs> ถอนถั่วถอนข้าวโพดถอนข้าวกว้างกันนู่นน่ะเนาะ
ประเทศไทยมัน ก็ได้เห็นได้รู้อะไรดีๆนะครับว่า ไม่รู้จะตะแบงกันไปทำไมเนาะความจริงยังไงมันก็ต้องเป็นอย่างนั้นนะฮะ
คือคนเราถ้ายอมรับความจริงสักอย่างมันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรอก
และ ก็จะไม่น่ามีอะไรจริงๆผมได้นั่งคุยกับชาวบ้านชาวบ้านเขาฝากผมพูดผมก็พูดว่า
อืม
ให้มันมีศักดิ์ศรีหน่อยเราเป็นคนไทย
ใช่
มีปัญหากันเองเคลียร์กันเองไม่ต้องไปฟ้องใคร
เรื่องในบ้านของเราไม่ควรจะให้คนอื่นเขา
เรื่องในบ้านเราไม่ต้องไปบอกอเมริกาปัญหามันก็เยอะ
ตัวเองก็จะเอาไม่รอดอยู่แล้ว
มันก็เยอะแยะมาหมด
ใช่
เราไม่ไปก็ได้เนาะ
เลย ก็ได้มันไม่จำเป็นเรื่องของเราในบ้านเรา
เราไปประเทศจีนก็ได้ใกล้ด้วยเครื่องบินถูกเครื่องบินถูกด้วย
ใช่
<laughs> ฉะนั้นแล้วผมอยากจะบอกพี่น้องชาวไทยนะฮะพี่น้องคนไทยทุกท่านนะฮะจริงๆไม่มีอคติใดๆกับอะไรนะฮะไม่ได้แดกดันใครไม่ได้เหน็บแนมใครนะครับ
ครับ
บ้านเราเป็นบ้านเราประเทศเราเรามีภาษาของเราเรามีชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ของเรานะฮะเราต้องมีศักดิ์ศรีครับไม่ใช่ว่าอย่าให้ใครมาแทรกแซง มาทำไมไร้สาระไหมฟ้องทำไมอะไรเงี้ยประมาณนี้นะฮะ
เรื่องในบ้านเราเราก็แก้ไขของเราได้ไม่ต้องไปให้คนอื่นเขาแก้ไขบ้านเรา
มันเป็นข่าวเครียดๆเนาะเป็นข่าวเครียดๆอ้าวไม่เป็นไรก็ว่ากันไปนะฮะก็ตอนนี้ทางคสช.เองทางท่านนายกเองก็ใครที่พูดอะไรแรงๆจริงๆแล้วเราก็ไม่อยากพูด
เนาะ เรา
เราอยากจะพูดเรื่องข่าวชาวบ้านดีกว่า
ครับ
สนุกสนานคุยกันเล่าเรื่องราวก็ดีกว่าเราจะไปพูดอะไรให้มันเหน็บแนมคนอื่น ไว้ว่าอะไรใครอย่างนี้นะ
บางทีเราได้ยินข่าวเราก็เครียดตามไปด้วย
เครียดไปด้วย
เพราะว่าเรื่องบางทีมันไม่น่าพูดก็เอาไปพูด
อ่ะยังไงก็อย่าลืมกันนะฮะวันนี้ก็เช่นเคยนะครับสินค้าของเราก็อย่างที่เห็นเนี่ยนะฮะทุกช่วงทุกเวลาบอกอยู่แล้วว่ามีอะไรกันบ้างนะฮะสั่งซื้อสินค้า
ไอ้นี่ ครับ
เราด้วยนะครับแล้วก็ SMS มาพูดคุยกับพวกเราด้วยนะฮะให้กำลังใจพวกเราด้วยนะฮะขอบพระคุณทุกท่าน
4642123
ครับถ้าจะสั่งสินค้าเราก็โทรมาที่ 0
ก็ 02-308-055 สินค้าเรา
ครับ
ของดีๆทั้งสิ้นนะครับไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ท่านต้องการอะไรก็โทรมาสั่งกันได้
ของดีๆฮะ โอเคครับอ่ะอันนี้มาพูดเรื่องบวชค้างไว้เมื่อสักครู่เนาะ
นะครับ อันนี้
อดีต3 สสนะ
โมทนาสาธุด้วย
ขออนุโมทนาสาธุกับท่านด้วยนะฮะท่านที่บวชกันใหม่ๆวันนี้ทั้ง58รูปเนี่ยนะฮะแล้วก็มีอดีต3
ครับ
สสของประชาธิปัตย์นะครับเข้าร่วมอุปสมบทที่วัดสวนโมกสุราษฎร์ธานีด้วยนะครับ
ครับ
นี่เลยนะฮะที่เห็นนี่นะครับเมื่อวันที่30ที่สวนโมก วัดอารามเนี่ยนะฮะสุราษฎร์ธานีผู้สื่อข่าวรายงานมาว่านะฮะนายแพทย์วรงค์
เดชชิก
เดชกิจวิกรมเนี่ยนะฮะ
ครับ
อดีตสสจังหวัดพิษณุโลกและ ก็ท่านชินวรบุญเกียรติ
ท่านชินวรบุญเกียรติ
แล้วก็อดีตอันนี้เป็นอดีตสสจากนครศรีธรรมราชนายเชนเทือกสุบรรณอดีตสสจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับอดีต ที่พรรคประชาธิปัตย์นะฮะของพรรคประชาธิปัตย์ได้เข้าร่วมอุปสมบทหมู่ เป็นครั้งที่3เพื่อเฉลิมพระเกียรตินะครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวณวัดสวนโมกข์อำเภอไชยาจังหวัดสุราษฎร์ธานีโดย ผู้เข้าร่วมอุปสมบทครั้งนี้มีจำนวน58คนเบื้องต้นกำหนดจะบวช ศึกษาธรรมะอยู่ที่วัดเป็นเวลา1เดือนร่วมกับพระสุเทพประภากโลนะฮะหรือ
1 เดือน
ลุงกำนันสุเทพนะฮะเทือกสุบรรณอดีตแกนนำกปปส.
ซึ่งเป็นผู้ชักชวนให้ทั้งสสทั้ง3ท่านเข้าบวชนะครับแม่ดูภาพสวยงามอลามตาขออนุโมทนาสาธุ
อันนี้บวชได้คุณได้บุญได้กุศล
อันนี้เป็นเรื่องราว
แล้วก็ได้แก่ตัวเองด้วย
ที่ดีครับนะฮะจิตใจจะได้สงบนะครับ
ครับ
การทำความดีไม่มีวันสายแล้วครับอย่าตะแบงกันต่อไปเลยเหอะตัดอกตัดใจ ขอบพระคุณมากนะครับทุก SMS แม่ตลกแบบมีสาระ
<laughs>
SMS ทักทายพวกเรามานะฮะ
อันไหนที่มันควรก็ควรอันไหนที่ไม่ควรก็ไม่สมควรอย่าไปพูดเลย
เนี่ยไปพูดอะไรฮะนะฮะ
เนาะเรา
ไปเรื่อยๆดีกว่าเราอยู่สองคนเราก็อยู่กันแบบสบายๆ
รักกันแบบพี่แบบน้องมีอะไรก็ปรึกษาหารือกันคุยกันดีกว่า
ฮะ นี่ที่หายไปพอมันไม่ตรงวันเสาร์เนี่ยผมก็จะว่างอยู่บ้างมันไม่ได้ไปแสดงตลกที่ไหนผมก็ไปอยู่ที่อำเภอชัยบาดาลจังหวัดลพบุรีนะก็ไปอยู่คือบรรยากาศที่สมัยเราเด็กๆเนี่ยเดี๋ยวนี้ไม่มีรับประกันว่าไม่มี
ครับ เลย
คือบรรยากาศอย่างนี้พี่ยอดที่บ้านผมเนี่ย บ้านลุงพุทธบ้านปลาล่า บ้านนบินบ้านนดวน
เมื่อก่อนผมเคยไป
บ้านอยู่ห่างๆกันรั้วๆเดินกัน4 5 9ก็ถึงบ้านเนี่ย
ถึงแล้ว
บางทีบ้านนี้แกงไก่เอามาส่งบ้านนี้บ้านนี้ต้ม
ใช่
แจกบ้านนี้
แจกกัน
ส่งกันเผาข้าวหลามรวมกันกินผมว่ามันบรรยากาศแบบนี้หาดูยากนะ
คนเดี๋ยวนี้มันหายาก
พอจะทำขนมจีนกันเอารวมกัน 3-4 บ้านเอาแป้งมารวมกันมาช่วยกันทำ
เอามา รวมกันตามกันช่วยกันโอ้โหไอ้แผนกทำน้ำยาก็ทำน้ำยาไอ้แผนกบีบก็บีบกันโอ้ย
ใช่ใช่ใช่ บรรยากาศนี้หายากนะแทบไม่มีแล้วล่ะในสังคมไทยจะหายากมากโดยเฉพาะคนกรุงเทพ
หายากหายาก ครับ
คนในเมืองที่เจริญไม่ว่าจังหวัดไหนครับรั้วบ้านติดกันยังไม่มองหน้ากันเลย
แล้วต่างจังหวัดในเวลาคนเฒ่าคนแก่ป่วย
ฮะ
อ้าวคนเฒ่าคนแก่วันนี้รู้ว่าบ้านไหนป่วยไปนอนเป็นเพื่อน
ฮะ
5 วัน 3 วันอ้าวคนนั้นกลับเปลี่ยนให้คนนั้นไป เขาดูแลกันแบบ
เขาดูแลกันดีนะฮะ
พี่แบบน้องเหมือนกับครอบครัวเดียวกันนะ
เหมือนครอบครัวเดียวกันอ่ะ
มีอะไรก็แบ่งกัน
อันนี้ก็เป็นข่าวที่แหม่ผมนี่ไม่น่าไปติดแก๊สเชียว เขาบอกกบง.นะฮะไฟเขียวปรับขึ้นราคาแก๊สเนี่ยนะ
NGV 50 สตางค์
50 สตางค์มีผลวันนี้เลยนะฮะ
ครับ
เขาบอกว่านายณรงค์ชัยอัครเสนีนะฮะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานนะครับก็กล่าวภายหลังจากมีการประชุมคณะกรรมการบริหารนโยบายพลังงานหรือกบง.ว่าที่ประชุมมีมติขึ้นราคาแก๊ส NGV 50 สตางค์ต่อกิโลกรัมนะฮะในทุกภาคส่วนมีผลวันนี้ 31 มกราคม 2558 นะครับทั้งนี้นะฮะ ส่งผลให้ราคา ไอ้ขายปลีกแก๊ส
ขายปลีก
NGV ในครัวเรือนเนี่ยนะฮะ
ครับ
LPG ในครัวเรือน หรือว่าขนส่งอุตสาหกรรมนะฮะอยู่ที่ 13 บาทต่อกิโลกรัมนะครับโอ้โห ส่วนภาคขนส่งสาธารณะนะฮะราคาอยู่ที่ 10 บาท ต่อกิโลกรัมและมีแนวโน้มจะปรับขึ้นอีกไปเรื่อยๆนะสะท้อน ให้ สะท้อน ต้นทุนจริงนะครับ
15 ถึง 16 กิโลกรัม
โอ้โหนะฮะ
ต่อกิโลกรัม
โดยยังมีการพิจารณาว่า
มีการพิจารณาจัดการเก็บภาษีสรรพสามิต
จะจัดเก็บ
NGV
อีกหรือไม่ฮะก็กำลังพิจารณาอยู่ส่วนราคาขายปลีกแก๊ส
หรือไม่ ครับ
NGV นะฮะทุกภาคส่วนยังคงเหมือนเดิมนะฮะอยู่ที่ 24.10.1 16 นะฮะต่อกิโลกรัมนะฮะ
ต่อกิโลกรัม
สำหรับการจัดเก็บ
เงินลงทุนน้ำมันเชื้อเพลิงสำหรับดีเซล คงไว้ที่1 บาทต่อ1 ลิตร
ฮะ และเมื่อมีความพร้อมก็จะโอนเงินกองทุนเป็นภาษีสรรพสามิตแทนนะฮะซึ่งยังไม่มีข้อสรุปว่า จะเป็นเมื่
ราคาปลีก
อไหร่นะฮะ
ดีเซล ครับราคาปลีกดีเซล คงเดิมอยู่ที่25 สตางค์ถึง25 บาทถึง9 บาทต่อลิตร
25 บาท.09
ต่อลิตร
9 สตางค์นั่นแหละนะฮะต่อลิตรนะฮะก็ อ่ะก็ยังดีนะน้ำมันลงแก๊สขึ้นเนาะ
มันก็ถูไถกันไปเนาะ
ถูไถกันไปก็
ในเมื่ออันไหนที่เรามันขึ้นเราก็ไม่ต้องไปใช้มันมากเ
จะว่ากันไปแล้วก็ไม่มีรัฐบาลชุดไหนทำได้ขนาดนี้นะพูดถึงว่าไอ้น้ำมันจะลงมาขนาดนี้เนาะ
นาะ โอ้ไม่ มีตั้งแต่เกิดมาตอนนี้ก็80แล้ว
<laughs> ก็ว่ากันไปนะครับ
80เนี่ยไม่ใช่อายุนะน้ำหนักกิโล
น้ำหนักใช่ไหม
เพราะไม่ได้ไปไหนกินแล้วก็นอนอยู่บ้านแหละ
นี่นะฮะใครทำยังไงก็ได้อย่างนั้นนี่เขาบอกว่านี่เลยโชเฟอร์
โกงมิเตอร์
โกงมิเตอร์75 บาทนะฮะเข้าจ่ายค่าปรับแล้วพร้อมยืนยันจะไม่โกงอีกนะฮะนี่ไงพอมีความผิดพอได้แล้วยังดีเนี่ยทำผิดแล้วรับผิดยอมรับสารภาพอย่างเงี้ยก็โอเคไม่ใช่ผิดแล้วมาตะแบงไม่เข้าเรื่องเข้าราวอะ
ใช่ ฉันไม่ได้ทำอย่างโน้นอย่างนี้
<laughs>
มัน โกหกคนอื่นโกหกได้แต่โกหกตัวเองมันโกหกไม่ได้หรอก
นะฮะ
ยังไงคุณก็คิดอยู่ตลอดเวลาว่า
อ้าว
คุณทำไม่ถูก
ภาพข่าวมาแล้วพี่ยอดจะพูดอะไรเลอะเทอะ
ครับ ไม่ได้เลอะเทอะผมพูดเรื่องจริง
ผู้สื่อข่าวรายงานมาว่านะฮะสิบเอกอุอะไรนะ จ่าสิบเอกอุดรศาสนสุพินนะฮะคนขับแท็กซี่ทะเบียนมดชดานะฮะ0796ที่เอาผ้าบังมิเตอร์
สุพิน
อีกทั้งยังเรียกค่าโดยสารเพิ่ม เริ่มต้นถึง75 บาทโดยอ้างเป็นกฎหมายใหม่ในล่าสุดได้เดินทางเข้าเสียค่าปรับจำนวน 3,000 บาท ที่กรมขนส่งนะฮะที่กรมขนส่งทางบกแล้ว
นอกจากนี้ยังถูกพักใบอนุญาตไม่ให้ ขับรถผู้โดยสารในกองทัพอากาศอีกต่อไป
โอ้โหนะฮะเฮ้ย
ยาวเลยไหม
ที่สุวรรณภูมิตลอดชีวิตพร้อมบันทึก
ใช่
ปากคำยืนยันจะไม่กระทำผิดอีกหากทำซ้ำซากอย่างนี้นะฮะจะถูกเพิกถอนใบอนุญาตขับแท็กซี่โดยกรมขนส่งทางบก จะส่งตัวไปอบรมจิตได้จิตสำนึกนะฮะ ทางด้านนายธีรพงศ์นะฮะธีรพงศ์รอดประเสริฐนะครับอธิบดีกรมขนส่งนะฮะ
กรมขนส่งทางบกเปิดเผยถึงกรณีที่ ผู้โดยสารเรียกร้องค่ามิเตอร์ ขึ้นเร็วผิดปกติ วิ่งไปนิดเดียวขึ้นปุ๊บเลย
ซึ่งได้ตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้วก็พบว่าเป็นความ ชำรุดของอุปกรณ์มิเตอร์จึงเรียกบริษัทเจ้าของมิเตอร์ ค่าโดยสารนะฮะสามารถแก้ไข และถ้า คือเขาบอกว่าถ้าสมมุติเราไปเจอเห็นแบบว่าพบเห็นในการนี่ไอ้มิเตอร์ขึ้นตึ๊ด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 ขึ้นเร็วๆเดี๋ยวนี้
ใช่ วิ่งไปเป็นเท่าไหร่
วิธีการไอ้โกงไอ้ค่าโดยสารผู้โดยสารเนี่ยมีหลายแบบบางคนไปเปลี่ยนล้อ
ครับ
ทำล้อให้มันเล็กๆให้มันหมุนเร็ว
มันได้เร็วมิเตอร์มันได้ขึ้น
ให้ความเร็วมันทวีคูณนะฮะอันนี้แหละฮะอันนี้เขา ถ้าเขาบอกว่าให้ถ้าไปเจอปัญหาอย่างเงี้ยอุปกรณ์มิเตอร์จึงเรียกบริษัทมาซ่อมแล้วก็ ถ้าแก้ไข ถ้าไม่แก้ไขเนี่ยฮะจะมีโทษปรับ 2,000 บาทรวมทั้งเจ้าหน้าที่ แล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่ไปสุ่มตรว
ใช่
จต่อไปนะฮะ สุ่ม
บางทีเราคน
เขาจะเข้มงวดมากขึ้นนะฮะอัน
นั่งเราก็สังเกตดูก็ได้เราก็รู้
นี้ก็ถ้อยทีถ้อยอาศัยกันแล้วนะฮะทั้งรถทั้งคนทั้งผู้โดยสารทั้งแท็กซี่นะฮะบางทีแล้วตอนนี้รถแท็กซี่ก็มากมายก่ายกองเหลือเกินแล้วแต่
เนาะ
คนก็จะมีกลยุทธ์มี วิธีการยังไงนะฮะติดไฟแดง10 คันรถชาวบ้าน2 คันนอกนั้นแท็กซี่หมดเขาว่ากันนะ
ใช่
เยอะแยะไปหมดเต็มบ้านเมืองไปหมดเลย
แล้ว ผมสังเกตที่ผมนั่งแท็กซี่บางทีพอเห็นรถติด ไปเลนที่รถติด
ฮะ
มันได้ช้ามิเตอร์มันจะได้ขึ้น
นี่ต่อเนื่องกันไปเลยนะเขาบอกว่าขนส่งเตรียมนะฮะสุ่มตรวจแท็กซี่โกงมิเตอร์คาดว่าจะปรับ 2,000 นะฮะนี่เนี่ยเอาต่อเนื่องกันเลยนะฮะ
ครับ
ใช่นาย
นายธีรพงษ์รอดประเสริฐอธิบดีกรมการขนส่งทางบกเปิดเผยว่า
ฮะ
ตนได้เรียกตัวแทนของบริษัทผู้ผลิตมิเตอร์8แห่ง ที่รับการปรับรับรองการขนส่งเข้าหารือ
จากขนส่ง เข้าหารือประเด็นการแก้ไขมิเตอร์ขึ้นเร็วผิดปกติ ทั้งนี้ตนได้กำชับให้คนขับแท็กซี่ตรวจสอบนะฮะรถของตัวเองถ้ามีปัญหาให้เร่งซ่อมด่วนขณะเดียวกันทางกรมขนส่งจะส่งเจ้าหน้าที่สุ่มตรวจ อีกทางหนึ่งถ้าหากพบว่ามีรถคันใดเนี่ยมี มิเตอร์ปลอมหรือมิเตอร์ที่ขึ้นเร็วผิดปกติจะปรับเลยสูงสุดถึง
มิเตอร์
2,000 บาทส่วนการคิดค่าโดยสารเกินราคาที่กำหนดไว้เนี่ยจะมีโทษปรับถึง 5,000 บาทนะครับ
โอ้โห
อันนี้ต้องเอาจริงเอาจังกันหน่อยนะเนาะ
มันต้องจริงจังมันน่าจะเห็นใจกันเนาะ
ไม่ใช่ว่าพอมาแล้วมาทำให้ต่างชาติเขามาขึ้นแล้วเขางงเขาตกใจเขาโวยวายประเทศไทยอย่างมิสเตอร์อะไรที่อยู่ญี่ปุ่น
ใช่
ที่มาขึ้นวันนั้น พอแพงปุ๊บกลับไปที่เดิมไปฟ้องเขาเรียกอะไรหัวหน้าคิวหรือหัวหน้าอะไรเขาบอกว่าก็คุณไปเรียกรถคันใหญ่ทำไมล่ะทำไมไม่เรียกรถคันเล็กๆเอ้าก็จังหวะคันใหญ่มันมา
เออ <laughs>
<laughs> นะฮะ
คันเล็กคันใหญ่ก็ราคาไม่เหมือนกัน
ว่ากันไปนะฮะ
ทีนี้เราอยากขึ้นคันใหญ่เราวันหลังเราเรียก10 ล้อเลยหมดเลย <laughs> เออไม่ต้องไปสนใจ
เมื่อเช้าขับรถมานี่เลยจาก เมื่อคืนผมนอนอยู่ที่อำเภอคอนบุรีจังหวัด
คอนบุรีจังหวัดชัยนาท
ไม่ใช่คอนบุรีนี่อยู่โคราช
คอนบุรีนะ
อยู่ติดกับวังน้ำเขียว้นี่
โอ
ผมก็ขับมาถึงปากช่องนี่ก็ โดนตำรวจเรียก
อืม
โดนตำรวจเขาว่าวิ่ง ขับรถเร็ว ผมก็ไม่ได้เถียงอะไรเขาหรอกนะเขาขอดูใบขับขี่
อ้าวเราก็ให้เขา
ผมไม่มี
อ้าว
<laughs> ผมก็บอกว่าคุณขับรถเร็วเกินกำหนดไปงั้นเอาบัตรประชาชนมาผมก็นึกว่าเขาจะเรียกลงไปเตะจอดเต็มกันหมดเลยตรงปากช่องนะตรงข้ามกับโลตัสเยื้องๆกับโลตัสนะ
<laughs> อ่า อืม
โอ้โหผมว่าวันนี้ตำรวจน่าจะได้เปอร์เซ็นต์เยอะ ถ้าสมมุติว่าแบ่งเปอร์เซ็นต์กับทางรัฐอะนะ <laughs> คันละ400คันละพันคันละ500แล้วแต่เขาจะเขียนนะ
<laughs> เออ เนาะ
ขอเขาไม่ได้ผมบอกผมจะรีบไปทำข่าว
แล้วเป็นไง
ผมจะรีบไปอ่านข่าวเนี่ย เขาบอกไม่มองหน้าผมเลยตำรวจ
เออ
ร้อยเวรชื่อนพดลอะไรตั้งอย่างเนี่ย พอขับเลยมาอีกหน่อยนึงถึงมวกเหล็กเอาอีกแล้วมีอีกด่านแล้ว
โอ้เยอะจัง
เป็นพื้นเขาบอกอันนั้นเอาผมบอกทำไมตั้งทีๆอย่างนี้ล่ะพี่ทำไมติดกันเนี่ยปากช่องเขามีมวกเหล็กก็มีเขาบอกอันนั้นมันของทางหลวงเขาอันนี้มันของโรงพัก
โอ
<laughs> เอาแยกกันทำมา
้ ผมมีการแยกย่อย
หากินนะฮะวิ่งกันต้องระวังกันหน่อยนะฮะก็ดีเหมือนกันนะฮะเราก็ถือว่าเราช่วยรัฐไป400
เออ
บาท
โอ้โห
<laughs> ไปสิ
แต่บางครั้งเราก็อย่าไปโทษตำรวจเขาเลยครับที่เขากักด่านเพราะว่า
มันก็ดี
ท่านวิ่งเร็วเกินไปอันตรายก็อยู่ที่ตัวท่าน
ใช่ ผมก็มาแค่404 103
โอ้โหทำไมไม่เหยียบไปถึง180เลย
ไม่ถึง110ฮะ
อ๋อ
<laughs> 104 103ไม่ถึง 110 <laughs> ขาดเยอะฮะ
<laughs> ไม่ถึงขาดเครื่องเยอะนะ
อ่ะมาดูตอนนี้พอขับมาถึงสระบุรีนี่ผมคิดว่าโอ้โหฝนตกเห็นมันมีข่าวบอกฝนจะตกและ
กำหนด ใช่ใช่
จะหนาวอะไรนี่จะมีพายุกดอากาศต่ำจากประเทศจีนแผ่คุมมาประเทศไทยก็ว่ากันเถอะผมมองมาครึ้มไปหมดเลย ครึ้มมาเลยสระบุรีมันนึกว่าฝนตกกรุงเทพตกไม่ตกแถวรังสิตไม่ตกฮะมาตกที่นี่
เออ
เพชรบุรีตก
เลย เลยรังสิตมาก็ตกผมวิ่งมาเมื่อเช้านี้
ใช่เลยรังสิตมาเริ่มตกแล้วผมขึ้นโทเวมาเห็นฝนตกนะฮะแต่กลับกันนะครับเขาบอกว่าภัยแล้งที่จังหวัดบุรีรัมย์เนี่ยนะฮะ
ตกเป็นระยะระยะ
ทวีความรุนแรงนะฮะสระน้ำแห้งแตกระแหงชาวบ้านเดือดร้อนหนักเลยนะครับดูนะดูอย่างในภาพเนี่ยนะครับ สถานการณ์ภัยแล้งที่จังหวัดบุรีรัมย์นะฮะยังทวีคูณความรุนแรงนะครับ ต่อเนื่องล่าสุดนะฮะสระน้ำขนาดใหญ่ พื้นที่กว่า30ไร่ ของหมู่บ้านมะค่าเต้
ข้าแต่
นะ
ตำบลพระครูอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ได้เกิดวิกฤตน้ำในสระเหลือแห้งเหนือเหลือแห้งหืดแห้ง
ฮะ หืดแห้ง ดินแตกระแหงพืชผักปลูกไว้เหี่ยวตายหมดนะครับปรากฏการณ์ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนซึ่งที่ผ่านมาสระน้ำดังกล่าวเนี่ยนะฮะเป็นแหล่งน้ำดิบที่ใช้บริการที่ใช้กันในการผลิต ประปาบริการประชาชนใช้ในการอุปโภคบริโภคและการเกษตรปลูกผักสวนครัวเรือนอาชีพเสริมหลังจากเก็บเกี่ยวข้าวแล้วเนี่ยนะฮะชาวบ้านก็ร่วมกันเป็นร้อยหลังคาเรือนนะฮะที่ใช้น้ำจากแหล่งนี้นะครับ
ให้ประชาชน
กว่า160หลังคาเรือนนะฮะทำให้ปีนี้นะฮะ น้ำแห้ง
ไม่สามารถเพาะปลูกพืชผักสวน ส่งขายได้ง่ายเลย
นะฮะ
ตอนแห้งก็ไม่มีน้ำ
ทุกปีที่ผ่านมา เนี่ยนะฮะเนื่องจากในปีนี้ หมู่บ้านนะมี ได้ประสบปัญหาวิกฤตภัยแล้งหนักนะฮะจากภาวะฝนน้อยอยู่แล้วนะครับและทิ้งช่วงปกติช่วงนี้ทุกปี
ปัญหา
บ้านชาวบ้านจะมีรายได้จากการปลูกผักพืชสวนครัวนะฮะ ครัวเรือนละ
3,000 ถึง 4,000 บาท
3,000 ถึง 4,000 บาทต่อเดือนนะฮะแต่ปีนี้ก็ต้องขาดรายได้นะฮะบางรายต้องอพยพย้ายที่อยู่ไปขายแรงงานตามต่างจังหวัดนะครับโอ้โหดูในภาพแล้วน่าตกใจจริงๆนะอันนี้เป็นสระน้ำนะครับเป็นสระน้ำนะ
นี่ขนาดสระน้ำยังขนาดนี้เนาะ
ส่วนน้ำบริโภคเนี่ยทางองค์การบริหาร
โครงการบริหาร
ส่วนตำบลพระครูเนี่ยนะฮะได้นำรถบรรทุกไปแจกจ่ายและกักน้ำไว้ให้วันละ2 คัน2 คันพอไหมเนี่ยหมู่บ้านละ2 คันมันเป็นตำบลนะ
คุยมันไม่พอต้อง160ครัวเรือนมันจะพอเหรอ
ฮะก็เป็นหมู่บ้านละ2 คันนะครับก็ประชาชนทั้งหมู่บ้านก็มี800 คน160 ครัวเรือนนะฮะสร้างความเดือดร้อนให้แก่ชาวบ้านต้องซื้อน้ำอุปโภคบริโภคกันนะครับในปีนี้ภัยแล้งมาเร็วเหลือเกินนะฮะแล้วก็กว่าฝนจะตกนี่ก็อีกหลายเดือนนะ
อีกหลายเดือน
อีกหลายเดือนนะกว่าจะตกอ่ะ
นี่เพิ่งมกราจะเพิ่งจะสิ้น กุมภามีนาเมษาโอ้โห
ใช่ โอ้โห
จะแค่ เมษานี่ก็จะแย่แล้วนี่มันแรงตั้งแต่นี่เลยอ่ะ เอาก็เราก็ใช้กันน้อยๆหน่อยก็แล้วกัน
ไม่น่าเชื่อว่าอ่ะอีกสักข่าวนะฮะก่อนจะเบรกกันเนาะ
ครับ
เรามาดูเรื่องนี้เขาบอกว่าเจออีกคราบนะฮะน้ำมันสีดำ
น้ำมันสีดำ
ลอยติด เต็มหาดแม่ลำพึงนะฮะกว่า5
ริมแม่ลำพึง
กิโลกว่า5 กิโลนะฮะ นายสุเมธสายทองนะครับหัวหน้าอุทยานแห่งชาติเขาแหลมย่า หม
หมู่เกาะเสม็ดจังหูวัดระยอง
่เกาะเสม็ดจังหวัดระยองนะฮะ พร้อมด้วยดาบตำรวจสุพจน์หนองเหล็ก
สุข หนองเหล็ก
หัวหน้าตู้ หาดแม่ลำพึงนายผู้ชง นายผู้ชงนะฮะที่ผอ.ศูนย์อนุรักษ์ทรัพยากรทางทะเลชายฝั่งนะชายฝั่งทะเลนะฮะที่
นายผู้ชงอะไร
ได้นำกำลังเจ้าหน้าที่เข้าระดมเก็บคราบ
คราบน้ำมัน
ที่ลอย
ที่ลอยปนอยู่ที่ขณะที่อยู่ตามแนวชายหาดแม่ลำพึง
ฮะ
ลักษณะเป็นคราบน้ำมันคล้ายสีดำมันยังมาต่อย
เหมือนยางมะตอยนะฮะรวมกันเป็นแผ่นมันจะเกาะตัวรวมกันเป็นแผ่นๆลอยอยู่ตามแนวชายหาดนะฮะตั้งแต่ชายหาดทางด้านหลังตู้ยามแม่ลำพึง ขึ้นไปทางหาด
หาดหินขาว
ลานหินขาว
ลานหินขาว
นะฮะเรื่อยจนไปถึงโค้งนู้น ก้นอ่าวนะฮะที่หมู่หนึ่ง
ตำบลเพจังหวัดระยอง
จังหวัดอะไร
ทางประงบประมาณ 5.5 กิโลเมตร
โอ้ตรงก้นอ่าวตรงนั้นนะฮะผมเพิ่งไปนอนมานะฮะมันเป็น ไอ้รีสอร์ทเป็นเพชรเฮาส์
แล้วน้ำมันจะส่งมามันก็จะเข้าไปนั่นน่ะนะ
ตรงนั้นนะฮะ ที่ ตรงนั้นนะฮะมันโกดสวยงามนะตรงนั้นอาจจะมีอุทยานมีที่ท่องเที่ยวนะฮะตรงนั้นนะโอ้โหถ้าเป็นคาบอย่างนี้เสร็จเลยฝรั่งอยู่พักกันอยู่กันเยอะนะฮะบางคนอยู่เป็นปีนะฮะ นายสุเมธเนี่ยนายสุเมธสายทองนะหัวหน้าอุทยานแห่งชาติแหลมย่า
แหลมย่าโมกอเสม็ด กล่าวว่าได้รับแจ้งจากเจ้าหน้าที่ชายหาดแม่ลำพึงว่าขณะช่วงน้ำทะเล
ห่างจากทะเลประมาณ 30 เมตรเนี่ยฮะ
ห่างจากชายทะเลประมาณ 30 เมตร
ก็จะพบคราบน้ำมันคล้ายๆกับยางมะตอยเนี่ยฮะลอยปนกันมากับขยะนะฮะนี่นะฮะจึง
ได้ประสานงานกับศูนย์อนุรักษ์พยากรณ์ทางทะเล และชายฝั่งทะเลชายบ้านเพ
บ้านเพเจ้าหน้าที่จำนวน
เจ้าหน้าที่จำนวน30 นาย
50 นายครับ ตาไม่ดีเนี่ย
50 นาย ระดมเก็บคราบน้ำมันยางมะตอย
ตอนนี้เขากำลังทำความสะอาดกันอยู่แล้วนะฮะที่หาดแม่ลำพึงนะฮะ โอ้
ความสะอาด ระยะยาวตั้ง12 กิโลเมตรโอ้โห
ช่วงหลังๆนี่เกิดบ่อยนะฮะลักษณะอย่างนี้นะฮะทางชายฝั่งแถวตะวันออกเนี่ยนะฮะไม่ว่าจะเป็นชลบุรีเป็นระยองเป็นจังหวัดตราดเป็นอะไรก็แล้วแต่เนี่ยฮะเนี่ยเป็นก้อนๆอย่างนี้นะฮะไม่น่าเชื่อว่า มันมาจากไหน ยังหาสาเหตุไม่ได้นะฮะ
ใช่ ยังไงก็ช่วยกันหน่อยกันแล้วกันครับท่านที่อยู่ใกล้ๆแถวนั้นถ้ามัน
ช่วยกันดูด้วยนะฮะ
ลองทำไปมันจะเดือดร้อนไปหมดทั้งที่อยู่แถวนั้นนะครับตอนนี้เราขอพักสักครู่หนึ่งและเดี๋ยวเรามาคุยกันใหม่ครับ
อ่ะ ก่อนจะเลอะไปกว่านี้
ครับ ไปเก็บยางมะตอยครับ
<laughs> คู่เดียวครับ